คาดว่าภายในปี 2050 เคสผู้ป่วย มะเร็งองคชาตจะเพิ่มขึ้นทั่วโลกคิดเป็นมากกว่า 77% ฮะเป็นเรื่องช็อกๆฮะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศซึ่งการต่างประเทศวันนี้น่าติดตามเลยทีเดียว เริ่มต้นก็น้ำท่วมใหญ่นะครับในประวัติศาสตร์ทางตอนใต้ของจีนก็ฆ่าชีวิตไปแล้วกว่า 47 ศพ จีนยังคงเตือนภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับต่อเนื่องในสุดสัปดาห์นี้นะครับหลังจากที่น้ำท่วมใหญ่ในประวัติการนะครับฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วอย่างน้อย 47 รายในขณะที่ศาลของสหรัฐอเมริกาก็เริ่มกระบวนการไต่สวนคดีของทรัมป์ จัดเก็บเอกสารลับ ศาล รัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกาเริ่มกระบวนการรับฟังข้อโต้แย้งในคดีประวัติศาสตร์คดีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ จัดการเอกสารชั้นความลับอย่างไม่เหมาะสมซึ่งทรัมป์เอาไปไว้ในห้องส้วม นะครับในขณะที่แตกตื่นไฟไหม้สะพานรถไฟเก่าใน แคนาดาวอดไปทั้งเส้นเลยทีเดียว ชาวแคนาดาแตกตื่นหลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้สะพานรถไฟเก่าแก่ ข้ามแม่น้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วในรัฐบริติช โคลัมเบียนะครับส่งกลุ่มควันดำลอยคลุ้ง จนปิดสะพานใกล้เคียงเลยทีเดียวนะครับในขณะที่สภาไต้หวัน ปัดแก้ ร่างกฎหมาย สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าสภานิติบัญญัติไต้หวันมีมติปฏิเสธคำร้องของคณะรัฐมนตรีนะครับรัฐบาลไต้หวันซึ่งได้รับการอนุมัติให้ไล่ชิงเต๋อประธานาธิบดีต้องจัดการแก้กฎหมายที่มีเนื้อหาในการเพิ่มอำนาจ ในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย บอกว่า วอนเอเชียนะครับระวังนาโต้นะครับเซเลนสกี้ ปิ๋วปีหน้า ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับกล่าวแสดงจุดยืนของรัฐบาลรัสเซีย หลังเสร็จสิ้นภารกิจเดินสายเยือนเกาหลีเหนือและเวียดนามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยระบุประเด็นถึงความมั่นคงระดับโลกก็เตือนว่าเอเชียต้องระวังนาโต้และก็มั่นใจว่า เซเลนสกี้ก็จะพ่ายแพ้ภายในปีหน้าในขณะที่ หนุ่มบราซิลนะฮะผวากันไปแถวพบผู้ป่วยมะเร็ง องคชาตเพิ่มขึ้นต้องตัดทิ้งหลายพันราย นะครับหน่วยงานสาธารณสุขของบราซิลพบผู้ป่วย มะเร็งองคชาตนะครับที่กำลังระบาดเพิ่มสูงขึ้น โดยหลายรายได้ลุกลามจนต้องตัดทิ้งขณะที่ จำนวนผู้ป่วยทั่วโลกรวมทั้งไทยนะฮะก็มีตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่อากาศสุดขั้วนะครับในบังกลาเทศนะครับน้ำท่วมหนักกระทบประชาชนนะฮะ ถึงกว่า2ล้านคนเลยทีเดียว ปรากฏว่า ฝนตกหนักในฤดูมรสุม กับ มวลน้ำที่ไหลออกมาจากทางอินเดียส่งผลทำให้พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของบังกลาเทศ เกิดน้ำท่วมใหญ่เป็นวงกว้างมีประชาชนได้รับผลกระทบแล้วมากกว่า2ล้านคนขณะที่เจ้าที่เตือนว่าสถานการณ์อาจจะยิ่ง เลวร้ายลงไปอีก นะครับในขณะที่วาย 3,000 ปีนะครับ พบซากเรือโบราณเต็มไปด้วยไห ใส่ไวน์นะครับ จมก้นทะเลนอกชายฝั่งของอิสราเอล หุ่นยนต์ใต้น้ำ พบซากเรือโบราณที่เต็มไปด้วยไหบรรจุไวน์อายุราวประมาณ 3,000 ปี จมอยู่ใต้ก้นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนอกชายฝั่งอิสราเอลโดยไหที่พบมีจำนวนเป็นร้อยๆนั่นยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เว็บไซต์ Daily Mail รายงานว่าซากเรือยาว 40 ฟุต จมอยู่ที่ความลึก 1 ไมล์ ห่างจากฝั่งอิสราเอลประมาณ 56 ไมล์และคาดว่าจะมีอายุถึง 3,300 ปี ในช่วงปลายยุคสำริดนะครับผู้เชี่ยวชาญยังสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นซากเรือโบราณที่เก่าที่สุดที่เคยพบมาในประวัติศาสตร์ ในความลึกระดับนี้ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยเจอซากเรือโบราณที่ห่าง และจมนะครับฝังขนาดนี้มาก่อน และสะท้อนให้เห็นว่าการเดินเรือเมื่อหลายพันปีมีความกล้าหาญที่จะเสี่ยง ภัยกลางท้องทะเลลึก มากกว่านักประวัติศาสตร์นั้นจะเชื่อนะครับในขณะที่ดาวเทียมก็มีการชี้นะครับเกาหลีเหนือกำลังก่อกำแพงกั้น ดินแดนของเกาหลีใต้ ภาพดาวเทียมล่าสุดเผยเกาหลีเหนือดูเหมือนจะกำลัง ก่อกำแพง ขึ้นตามแนวพรมแดนชายฝั่งที่ติดกับเกาหลีใต้ท่ามกลางบริบทความสัมพันธ์ที่ทวีความตึงเครียดมากขึ้น สำนักข่าว BBC ของอังกฤษนะครับรายงานแล้วก็วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมพบว่ามีการแผ้วถางที่ดินภายในบริเวณปลอดทหารซึ่งผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าเป็นการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ของทางฝั่งเกาหลีใต้นะครับในขณะที่รัฐมนตรี ของเยอรมนีนะฮะตอบตาใสฮะ EU จะทำการรีดภาษีรถ EV ของจีนอ้างว่าไม่ใช่บทลงโทษด้านปักกิ่งก็เตือนอาจจะเกิดสงครามทางการค้า โรเบิร์ต ฮาเบตนะครับรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนีบอกกับเจ้าที่จีนที่กรุงปักกิ่ง ว่าการรีดขึ้นภาษีจีน นะครับโดยเฉพาะสินค้า โดยสหภาพยุโรปหรือ EU ไม่ถือว่าเป็นบทลงโทษแต่อย่างใดขณะที่จีนออกมาเตือนว่าปัญหาข้อพิพาท เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้า EU ขออภัยฮะ EV อาจจะนำไปสู่สงครามทางการค้าระหว่างยุโรปและก็ทางฝั่งแคนาดา ฮาเบตถือเป็นเจ้าที่ ยุโรประดับสูงคนแรกที่เยือนจีนหลังจาก EU ประกาศขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในจีนสูงสุดถึง 38.1% เพื่อตอบโต้ที่ EU อ้างว่าเป็นมาตรการอุดหนุนภาครัฐที่มากจนเกินไป ในเชิงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจฮะก็ปรากฏว่าเรื่องของการรีดภาษีตอนนี้กำลังบานปลายนะครับหลังจากสหรัฐอเมริกาพยายามจะรีดภาษีรถไฟฟ้าของจีน นะครับและคราวนี้กำลังบานปลายเยอรมันก็เอาด้วยจะให้สหภาพยุโรป 22 ประเทศนะฮะรีดภาษีรถไฟฟ้าของจีน นะครับซึ่งการรีดไปภาษี รถไฟฟ้าของจีนนะฮะนั่นก็หมายความว่าจีนก็ย่อมจะทำการตอบโต้นะครับการขึ้นภาษีรถไฟฟ้าของจีนของ EU จะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม ขณะที่กระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงดำเนินการต่อไปจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนและ หลังจากนั้นก็จะมีการประกาศอัตราภาษีสุดท้ายนะครับโดยปกติจะมีผลบังคับใช้เป็นเวลา 5 ปีเลยทีเดียวฮะเพื่อรีดภาษีซึ่งหมายความว่านั่นหมายถึงมาตรการฮะที่แน่นอนฮะทาง จีนก็จะทำการรีดภาษีรถยนต์นั่นหมายความว่าสหภาพยุโรป 22 ประเทศนะครับใครใช้รถไฟฟ้าของจีน ก็จะมีราคาแพงพิเศษในฝั่งของจีนถ้าเปิดสงครามทางการค้าใส่กัน ไกล มาขายของให้ฝั่งสหภาพยุโรปนะครับ รถยุโรปก็จะถูกลงแต่ถ้ามาขายฝั่งจีนก็จะพุ่งสูงขึ้นนะครับนั่นคือมาตรการคว่ำบาตรที่ป้องกันไม่ให้สินค้าของจีนขายดิบขายดีและครองตลาดโลกได้ ในเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายตอนนี้ต้องยอมรับนะ ฮะเป็นที่ฮือฮากันอย่างมากเพราะว่า ในบราซิลเนี่ยนะฮะมีผู้ชายป่วยเป็นโรคมะเร็งองคชาตนะฮะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายพันราย นะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยนะฮะก็จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของบราซิลก็พบว่าตั้งแต่ปี 2012 ถึงปี 2022 ฮะ ก็มีอัตราการป่วยนะครับมะเร็งองคชาตถึง 21,000 รายโดยจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่า 4,000 รายและยังมีอีกกว่า 6,500 รายจำเป็นจะต้องตัดอวัยวะเพศทิ้ง คิดเป็นความเฉลี่ยนะฮะ1คนต่อทุกๆ2วันโดยใน รัฐมารัญญาเนี่ย ที่เป็นรัฐที่มีพื้นที่ยากจนของบราซิลพบผู้ป่วยนะฮะอัตราถึง6ต่อ1คน นะครับต่อผู้ชาย 10,000 คนสำหรับมะเร็งอวัยวะเพศชายฮะก็เริ่มจะเกิดอาการเจ็บปวดที่อวัยวะเพศตามมาด้วยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์บางรายอาจจะมีเลือดออกนะครับหรือสีของอวัยวะเพศเปลี่ยนไปอย่างใดก็ตามโรคนี้ นะครับหากได้รับการรักษาอย่างเนิ่นๆก็มีความเป็นไปได้สูงฮะที่จะหายเป็นปกติด้วยวิธีการผ่าตัดโดยการใช้รังสีการเคมีบำบัด แต่หากปล่อยเป็นระยะเวลายาวจำเป็นต้องตัดบางส่วนทิ้งนะครับ หรืออาจจะตัดองคชาตทิ้งทั้งหมด หรืออาจจะลุกลามนะฮะจนต้องตัดอวัยวะที่ใกล้เคียงไปด้วย นะครับซึ่งสมาคม ระบบเดิน ทางปัสสาวะนะครับแห่งบราซิลระบุว่า เชื้อ HPV นะเป็นปัจจัยที่ ทำให้เกิด โรคมะเร็งเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับเนื่องจากโรค HPV สามารถติดต่อได้ระหว่างเพศสัมพันธ์ ซึ่งถึงแม้จะฉีดวัคซีนป้องกัน HPV อย่าง แพร่หลายนะครับแต่อัตราการรับวัคซีนของชาวบราซิลต่ำมากนะครับในเด็กผู้หญิงก็มีอัตรา ฉีดวัคซีนเพียง 57% ขณะที่เด็กชายที่อยู่ที่ ไม่เกิน 40% ทำให้ประชาชนยังมีความเสี่ยงสูง นะครับขณะที่ยุโรปก็มีการพบนะผู้ป่วยลักษณะเช่นนี้มากขึ้นนะที่เป็นมะเร็งที่องคชาตปรากฏว่าอย่างอังกฤษมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น1ต่อ1คน นะครับจากจำนวน 100,000 คนมาเป็น 1.3 ต่อคนจำนวน 100,000 คนระหว่างปี 1979 ถึงปี 2009 ขณะที่เยอรมนีฮะก็มีอัตราการเพิ่มขึ้นราว 50% นะครับจาก 11.2 เท่านะครับเพิ่มขึ้นมา 1.5 เท่า ต่อ 100,000 คนในระหว่างปี 1961 ถึงปี 1012 โดยคาดว่าภายในปี 2050 เคสผู้ป่วย มะเร็งองคชาตจะเพิ่มขึ้นทั่วโลกคิดเป็นมากกว่า 77% ฮะเป็นเรื่องช็อกๆฮะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นหนึ่งเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพบูชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไหว้ มากราบมากอดขอพร
น้ำอบไทยในคันใบน้อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา
เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่า ที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย
ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย
เราคือคนไทย